ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไม่คือมีผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ตรงนี้ที่ยืนเหม่ออยู่แล้วคราวเนี้ยเทสอะ
ตอนนั้นนนท์ก็อยู่อันนั้นคือผู้หญิงของนนท์
จาน
อ้าวเฮ้ยมาพูดอะไรผู้หญิงของผม
จานอย่าเพิ่งอึกอักเรียบเรียงก่อน
ผมสีอะไรผมสีอะไร
ผมสีน้ำตาลแดง
เออ ไม่ใช่น้ำตาลแดงเลย
ๆฮะเราตาบอดสี
ไม่ใช่น้ำตาลแดงเลยไม่ใช่ถ้าแฟนนนท์จะสีน้ำตาลแดงแบบผมนนท์ใช่ไหม
เออเขาเปลี่ยนไหมเขาเปลี่ยนสีไหมแล้ว
จะอ่อนจะสีน้ำตาลแดงๆเอ้ยน้ำตาลแดงๆแหละผมจะไม่ได้
ไม่เขาใส่เสื้ออะไรจานเขา
เออเขาใส่เสื้ออะไร
โอ้โหผมจะไม่ได้ดิ
อ่ะกางเกงอ่ะกางเกงอ่ะกางเกง
กางเกงขาสั้นแต่ผมจำไม่ได้ว่าสี
นี่สังเกตกางเกงชอบดูตูดเขาดิ
ไม่ได้ ไม่ใช่ผมเห็นแล้วผมแค่ผ่าน
ไม่สังเกตนะแต่กางเกงคือแบบ
กางเกง
ตึงไหมกางเกงตึงไหมกางเกงตึงไหม
ตึงไม่ใช่ตึง ไม่ใช่ ไม่
สมรักที่พูดยิ่งแย่
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ตึงแล้วตอนนี้ตึงแล้ว
ไม่ก็เห็นบอกเทนไม่เห็นแกว่าเออคุยกับใครแต่กุชชี่เมื่อกี้เหมือนกุชชี่ไม่ตอนที่เข้ามาไม่เห็นกุชชี่นะเธอคุยกับใครไง
รถคันนู้นสวยนะวะแป๊บนึงนะ
น่าจะคุณมี่มั้งน่าจะคุณมี่แหละผมว่าให้คุณมี่เขารอตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมไปส่งเขาเข้านอนเนี่ย
มันก็คุยกับผู้หญิงอยู่ดีไง
ไม่ต้องพูด
อันนี้ก็พากลับมาด้วยเออ
เออก็คุยเราคุยกับใครก็
ไม่ผมคุยกับกุชชี่
ไม่ก็กุชชี่ตอนเทสเข้ามากุชชี่ไม่อยู่
ตอนนั้นในโรงพยาบาลตอนนั้นมีผมกุชชี่แล้วก็แฟนนนท์หรือว่ากับนนท์อยู่สอง
ทีเคผมแนะนำ
แฟนเป็นอะไรกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ผมแนะนำ ยิงไถยิงเจ็บเชื่อผม ยอมรับไปเลย
ก็เราบอกอะไรไม่คุยอะไรนะไม่พูดด้วยเมินด้วยอะไรงี้อยู่
ก็กุชชี่มันยืนอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามกุชชี่อะถ้ามันมาถามกุชชี่
จริงๆถ้ากุชชี่บอกไม่ใช่อ่ะ
อ่ะคุณเชื่อผมหรือคุณเชื่อกุชชี่อ่ะอ่ะ
อ้าวก็กุชชี่มันเป็นคนความจำเสื่อมคิดว่าจะเชื่อใครอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยทีโอ้โหยืนกันอยู่ตั้งเยอะไม่มีใครช่วย
ช่วยไม่ได้อ่ะ
ไม่ก็ดูว่าจะไถได้ไปกี่น้ำเลย
คืออาจารย์พูดไปแล้วว่าแบบให้ผมรักษาใจอะไรอาจารย์
ใช่ก็พูดกับ
ผมจะให้
กุชชี่ไง
ให้ผมช่วยยังไงล่ะ
มันเป็นประโยคไง
อาจารย์พูดไปเร็วอ่ะ
อาจารย์นอกใจครับ
อ่ะตั้งแต่มาผมไม่เคยจีบใครเลยอ่ะง่าย
ๆไม่จริงครับ
ขอจดไว้เป็นทฤษฎีแล้ว
ไอ้นี่ เดี๋ยวไปพาไปเที่ยวเลยแล้ว
อ้าว
ตอนอยู่อีกเมืองยังพาผู้หญิงซ้อนท้ายมอไซค์อยู่เลยนะ
จดกูจดเลยกูจดเลย
จริงวะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เคยจีบจริงวะเนี่ย
ผมง่วงนอนแล้วว่ะผมง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว
เอ้าไม่ดูบอลกันเหรอ
ไม่ดูบอลมีบอลด้วยเหรอไม่ดู
ผมเป็นพยานให้ผมเป็นพยานได้อาจารย์ไม่เคยนอกใจเลยครับ
นี่ไงมาแล้วๆลูกคู่ผม
แค่นอกกายเฉย
สองอ่างสองอ่างสองอ่าง
ค่อยว่ากัน
แค่นอกกายเฉยๆไม่นอกใจแล้ว
เอาผ่านตรงนี้ได้ก่อนค่อยว่ากัน
พูดเหมือนกูไม่ยืนอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยดูดิทีเคเหี่ยวแตกกันเนี่ย
ผมเอานิ้วอุดหูไว้อยู่
โอ้
ไปนอนดีกว่าไปนอนดีกว่าดูบอลอะไรไม่มี
คืนไปคืน
นอน
เออ
แม่จ๋าง่วงนอนไป
ไปอุ้มไปดิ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 อย่าช้าอย่าช้าเร็วอุ้มไปอุ้มไป
อุ้มไปหมายถึงไอ้เทสอุ้มผมเหรอ
ไม่เราอะอุ้มเขาไปดิ
อาจารย์ต้องทำกันบ้านแล้วเออ
โอ้โห
แตก
จดไว้เป็นทฤษฎีแล้วอย่าไปทำตาม
มันช่างดูเดือด
ผมว่าผมง่วงแล้วแหละไปผมวูบแล้วนอนดีกว่า
ไปนอน
เยี่ยมไปเลย
เจอกันนะทุกคน
เดี๋ยวผมขอ
บ๊ายบายฮะคุณตาคุณยาย
เจอกันจ้าเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม
ผมวินิจฉัยให้ก่อนผมวินิจฉัยให้ก่อน
เรามายกนิ้วอะไรผมจะตายแล้ว
ผมวินิจฉัยให้ก่อนโอ้ผมวินิจฉัยออกมาครับ
คำพูด
ในหัว
หมอเทส
ในหัวมีแต่เด็กอ่างครับ
หมอเทส
ฮะ
หมอเทสเขาจำเสียงจานได้แล้วจะให้จานดิ้นหลุดผมจะไปช่วยจานยังไงวะ
ไอ้นี่
เบื่อแล้วมุกเล่นลงอ่างอะไรเงี้ยเบื่อแล้วเบื่อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าไม่เชื่อใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปบาร์โฮส
ฟังจนรำคาญหมดแล้วไม่ต้องกอดเสนียด
โอ้โห
เฮ้ยผมอยากจะย้อนกลับไปดูมากเลยนะตอนที่อะไรตอนที่แบบหมอเทสกับหมอ TK สาวๆแบบกำลังจีบกันนะนิ่ง
โอ้จังไรทั้งนั้นไม่ต้องไปคิดถึงมันเลย จังไรชวนลงข้าวโพดอย่างเดียวเลยจริงๆ
หมอ TK นี่แบบหนุบหนับหนุบหนับเนี่ย
ใช่ไหมในพุ่มหญ้าวันนั้นผมจำได้เลยหน้าโรงพยาบาล
เธอพุ่มหญ้าหน้าโรงพยาบาลกับใคร
อ้าว
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แตก ยับเยิน
คือพูดตัวเองแล้ว
ไม่เธอบอกหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
อาจารย์กับกระลาสองคอสอง
ไม่เคยหน้าโรงพยาบาล
อ้าว
ครั้งแรกอยู่ในรถด้านใต้กระลาดแล้วก็ครั้งที่สองอ่ะอยู่ตรงพุ่มหญ้าตรงข้างกระลาด
โอ้โห
เอาวันด้วยไหม
อ้าวเรียบร้อย
โอ้โห นี่มัน
ครับหมอประวัติชื่ออะไรเหรอครับไม่รู้จัก
เขา
เป็นคนไม่รู้จักเฉย
คือเขาหมดศรัทธาแล้วอ่ะวิกอะ
คนนี้ชื่ออะไรเหรอครับไม่รู้จักครับ
เลยทำไมรู้จักกัน
โอ้นี่ขนาดนี้เลยเหรออาจารย์โอ้โหไม่แล้วจานเล่นตัวเองอีกแล้วนะ ไม่มีใครเล่นจานเลยนะ
เขาจำไม่ได้เว้ยเขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้
อ๋อคือมันนานใช่ไหม
วันที่คุยกันนะวันแรกนะยังจำได้เลยวันที่เท่าไหร่นะตอนนั้นเป็นยศอะไรอยู่เทสจีบคุณยังไงวันที่เท่าไหร่เคลียร์กันวันไหนขอเป็นแฟน
เฮ้ยเคลียร์กันวันไหนด้วย
เป็นแฟนกันวันที่27
เบียร์กันวันไหนด้วย
หมายถึง
เคลียร์กันวันที่22เป็นแฟนกันที่27
อ๋อเคลียร์
มีปัญหากันแล้วก็มาแต่งงานกันประมาณเดือนมีนาท้ายๆ29
แล้วเป็นงานแต่งที่แบบจำไปจนมันตายอะบอกให้
พ่อตากระโดด
ไม่ผมจำได้เลยใครใส่กางเกงลายเสือยังจำได้เลย
เป็นงานแต่งงานที่โคตรจังไร
เออ
เออ
ตีนลงอ่าง
ไม่แล้วจานเอากับใครหน้าพุ่มไม้
ไม้ก็
ได้
พุ่มไม้หน้าโรงพยาบาลเนี่ยตกลงเอากับใครอะ
ตรงไหน
ไอเคลียร์หน้าโรงพยาบาลก่อนเคลียร์หน้าโรงพยาบาล
เนี่ยแล้ว
ตรงไหน
เราพูดออกมาจะให้ผมช่วยยังไงวะเอาละโทษ
ก็เอากับเขานี่แหละแต่เขาจำไม่ได้
เอากับเขา
ไม่จำได้ทุกช็อตจำได้ทุกช็อตตั้งแต่มึงถอดกางเกงยังกางเกงใน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
จำได้เลยว่ากิ่งไม้กิ่งไหนเกี่ยวตูดมึง
โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
อุ้ยโคอยู่เด็กเด็กอยู่เด็กอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไรเด็กเด็กเขาโตแล้ว
โตแล้ว
เด็กเขาโตแล้ว
ได้
เด็กเขาโตแล้ว
ไม่โตเข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยผมง่วงนอนไปนอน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 ไป
นี่ก็อุ้มไปอุ้มไปจะจบแล้วเนี่ยอุ้มไปเลย
เราต้อง
ไปพุ่มไม้นะ
เราต้องวาง
เออไม่ก็พาไปรื้อฟื้นความทรงจำไงทานก็พาไปอุ้มข้างหน้าเลย
หรือฟื้นอะไรมันเจอหน้าเทสมันก็เหี่ยวมันไปตื่นกับอ่างอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ย
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ไหวเลย
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ไม่ดีแล้วไม่ดีเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดี
ต้องพาไปรื้อฟื้นความทรงจำหน่อย
คุณหมอได้ยินยังครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินแล้ว
โอเคครับ
แล้วเมื่อกี้
ขออนุญาตรอ14นะครับ
โอ้ได้ยินทุกอย่าง
ไป
ได้ยินทุกอย่าง
เออเราต้องใจเย็นๆกันแล้วทั้งคู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเคลียร์กันให้ลงตัวนะไอ้ภูมิหน้าโรงพยาบาลเนี่ยคือใครเนี่ย
มีเป็นเด็กขายครับ คุณหมอ
มีครับขายเลยวิก
เดี๋ยวผมเอากองออกให้ไม่ต้องห่วง
อยากดู
อย่าลืมเอากิ่งไม้ออกจากตูดผมด้วยนะ
ขอดูบัตร
เฮ้ย
เอากิ่งไม้ออกจากตูดด้วยกันเหรอ
โอเคครับ
พูดให้ดูแบบกระชับมิตรไปเท่านั้นแหละมันก็ไม่ได้เข้าบ้านอยู่ดี
ขอดูอะไรอีกนะครับ
ไม่ต้องพูดไป
$100ครับ
ได้ครับ
ดูคุณตาดูไม่ตั้ง
หน้าพุ่มไม้หน้าโรงพยาบาล
ต่อครับ
28
ขอบคุณครับขอบคุณครับ